หลังการประชุมครม.สัญจรที่จังหวัดพะเยา นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีแถลงอนุมัติ เก้า โครงการของกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบน ที่ได้เสนอมานะคะ แล้วก็มี สี่ โครงการของภาคเอกชนเสนอรวมงบประมาณ สามร้อย ล้านบาท มอบหมายให้กระทรวงคมนาคมนำโครงการก่อสร้างสนามบินดอกคำใต้จังหวัดพะเยาไปศึกษาความเป็นไปได้ก่อนค่ะ
ข้อสองได้มีข้อหารือในกระทรวง การท่องเที่ยวเร่งให้จัดทำสำนักงานท่องเที่ยวประจำจังหวัดและศึกษาถึงการประกาศจังหวัดพะเยาเป็นพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนตลอดจนให้กระทรวงคมนาคมศึกษาความเป็นไปได้ในการ สร้างสนามบินพะเยาตามที่เมื่อวานนี้ได้มีการไปลงพื้นที่ดูนะครับ สำคัญที่สุดก็คือว่าต้องพยายามตั้งสำนักงานท่องเที่ยวประจำจังหวัดพะเยาให้ได้ภายในไตรมาสสี่นี้
ทางด้านของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ยังคงกล่าวยืนยันถึงความพร้อมของจังหวัดพะเยาที่จะผลักดันจากเมืองรองเป็นเมืองหลักโดยมีสนามบินการคมนาคมและการท่องเที่ยวพร้อมชี้แจงว่าได้มีการศึกษาเบื้องต้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยกรมท่าอากาศยานจัดงบประมาณศึกษาแล้วขั้นตอนต่อไปเป็นเรื่องการศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมหรือว่า อี ไอ เอ ค่ะ และนอกจากการมอบหมายให้กระทรวงคมนาคมศึกษาความเป็นไปได้ในโครงการก่อสร้างสนามบินดอกคำใต้แล้วยังมอบหมายกระทรวงการท่องเที่ยวรับไปศึกษาจังหวัดพะเยาเป็นพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนพร้อมกับให้กรมทางหลวงเร่งประสานกับกรมอุทยานแห่งชาติขอผ่อนผันมติครม.ขยายเส้นทางจราจรบริเวณจุดผ่านแดนถาวรบ้านฮวกรวมถึงให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร่วมกับกระทรวงพาณิชย์กระทรวงอุตสาหกรรมและหน่วยงานต่างๆบูรณาการการผลิตลำไย ทั้งนี้ยังให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องลดหรือว่าห้ามนำเข้าสินค้าเกษตรจากประเทศเพื่อนบ้านที่พิสูจน์ได้ว่ามีกระบวนการผลิตที่เกี่ยวข้องกับการเผาแต่ให้กระทรวงพาณิชย์ออกประกาศตามกฎหมายการส่งออกไปนอกและการนำเข้ามาในราชอาณาจักรเพื่อกำหนดนโยบายการนำเข้าข้าวโพดจากต่างประเทศให้เป็นไปตามข้อตกลงองค์การการค้าโลกและสอดคล้องกับกฎหมายอากาศสะอาด สำหรับโครงการที่ครม.สัญจรจังหวัดพะเยาเห็นชอบประกอบไปด้วย เก้า โครงการที่เสนอโดยกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนกรอบวงเงิน หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ล้านบาทและ สี่ โครงการของภาคเอกชนกรอบวงเงิน หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ล้านบาทค่ะ